อ้าวก็เจริญพรเจริญสุขเจริญธรรมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ติดตามทางเฟซทางไลน์อะไรต่างๆทางกลุ่มต่างๆก็ตามนะ ทั้งผู้ที่คุ้นเคยกับที่สำนักสงฆ์คลองแอนสามสี่ธรรมิการาม หรือวัดคลองแอนนี่แหละกันอยู่ วันนี้ก็ให้ทิศเขาได้มาดูสภาพบรรยากาศ ของกุฏิ ที่เคยแจ้งข่าวไปบ้างแล้วแต่ยังไม่ทั่วถึง ท่านทั้งหลายที่เห็นอยู่นี่คือกุฏิไม้ทรงไทย อ่ามันก็ถูกปลวกกินคุณโยม มันพังทลายลงมาเกือบจะทับพระตายมรณภาพเลยแหละ มันไม่สามารถที่จะประคองสภาพของมันอยู่ได้มันก็คงจะหมดอายุการใช้งานด้วยนั่นแหละ ปลวกกินนะมีแต่เศษไม้หล่นลงมากระจัดกระจายอย่างที่คุณโยมเห็นเนี่ยพวกนี้แหละ ดูสภาพมันไม่เหลืออะไรเลย ก็ต้องการอยากจะหาศรัทธาเจ้าภาพท่านทั้งหลายช่วยกันหาว่าใครที่มีจิตศรัทธาจะมาร่วมด้วยช่วยกัน งบประมาณในการ ก็คงลักษณะอย่างนี้ก็เรียกว่าต้องสร้างใหม่เลยเนาะ คงจะซ่อมแซมไม่ได้หรอกเพราะมันหมดสภาพกันแล้วก็จะเลือกดูเฉพาะอะไรที่มันจะใช้ได้บ้าง ก็คงจะใช้งบประมาณกุฏิละประมาณ อ่าห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นบาทนี่แหละแต่ทีนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาท่านทั้งหลายจะช่วยกันได้โดยวิธีใด อ่านี่คือหลังแรกที่มันพังทลายลงมานะคุณโยม ปลวกมันขึ้นตั้งแต่ปีห้าสิบสี่ที่ปีน้ำท่วม มันก็คงจะหนีน้ำขึ้นไปบนกุฏิทีนี้พระท่านก็ไม่รู้ มารู้อีกทีหนึ่งก็ได้ยินเสียงมันกัดกร่อนข้างในแล้ว รักษาก็ไม่ทันก็คงประคับประคองอยู่กันมาได้เกือบตั้งสิบปีหลังจากน้ำท่วม พอมาถึงปีนี้ ตกปีละกรรมลำบากพอดีเลยโควิดเข้าด้วยกุฏิพังเลย เกือบถูกพระที่ท่านอยู่จำพรรษาจำวัดอยู่ในกุฏิ แล้วก็ที่เห็นทางด้านเนี้ย ทิศหันหน้าไปทางนี้หน่อย อันนี้มันก็ มีสภาพแบบคล้ายๆลักษณะก็เลยห่อหุ้มเปลือกภายนอกไว้เฉยๆ แต่ถ้าเกิดตัวส่วนใดส่วนหนึ่งหล่นมามันก็จะเป็นอย่างนี้คุณโยมมันมันขัดกันอยู่แค่นั้นเอง อ่ามันก็กินหมดละทั้งห้าหลังที่อยู่ด้านเนี้ยที่มองเห็นไปทั้งหมดเนี่ยคือลักษณะ โดนปลวกเจาะกินหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะให้ ท่านทั้งหลายใครที่มีจิตศรัทธาว่าเออในช่วงอย่างนี้ นอกจากเราจะจะช่วย สังคมชาวบ้านชาวเมืองที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่อง ของอยู่ของกินแล้วก็ฝากถึงสำนักสงฆ์คลองแอนสามสี่ธรรมิการามตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนี่อีกวัดหนึ่ง ที่มีความเดือดร้อนเพราะว่ากุฏิเนี่ยจะพอดีกับพระเลย อาตมาเองตอนนี้ก็สละกุฏิที่เคยจำพรรษาจำวัดอยู่ให้ลูกศิษย์ไปอยู่แทนอาตมาก็ไปอยู่ที่ห้องรับแขก <laughs> ก็ไปมีกุฏิอยู่เหมือนกันแหละ เพราะให้พอเพียงพอต่อความอยู่จำวัดของพระของเนรพระเนรที่อยู่จำพรรษาตอนนี้ที่นี่ประมาณสิบหกรูปกันอยู่ แล้วตอนนี้ก็พอดีพาลูกเนรขึ้นมาหลบ หลบโควิดมาเพิ่งใบบุญที่คลองเอนอยู่ด้วยก็ตกประมาณเกือบจะสามสิบกว่ารูปแล้วที่อยู่ตรงนี้ ก็ฝากคลิปนี้ให้ท่านทั้งหลายได้ดู อาทิตย์เที่ยวเดินดูบรรยากาศ พูดเสริมได้นะ เออ
ครับครับ ก็ตรงนี้นะครับแต่เดิมเป็นกุฏินะกุฏิเป็นกุฏิทรงไทยนะครับ สร้างมานานแล้วแหละตั้งแต่สมัยสร้างเป็นสำนักสงฆ์ของแอนนี้ เป็นกุฏิที่อ่า ท่านแก่นนะแก่นจันทร์เขาเคย เขาเคยมานอนมาจำวัด นะครับแล้วก็ผมก็เคยบวชอยู่วัดนี้ด้วยเช่นกัน ถือว่าเป็นกุฏิที่หรูมากเลยนะครับสมัยนั้น ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์ครั้งแรกเลย บัดนี้นะครับก็ใจหาย ที่พังทลายจนแทบจะไม่เหลือ ภาพเดิมว่าสภาพเดิมนั้นเป็นยังไงนะครับ เป็นกุฏิที่ร่วมกันทำร่วมกันสร้างกันมาตั้งแต่แรกๆเลย อ่า ปัจจุบันนะครับ ก็เหลือสภาพเท่าที่เห็น เรียกว่าแทบจะจำไม่ได้เลยครับว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นกุฏิ แล้วก็ขอ ฝากถึงเพื่อน Facebook นะครับทั้งเพื่อนของผมเองผมว่าที่ร้อยเอกเดชาพุ่มพุกนะครับแล้วก็น้องชายผมแก่นจันทร์พุ่มพุก ท่านใดที่พอจะมี กำลังทรัพย์คนนิดๆคนหน่อยครับช่วยช่วยกันสร้างเป็นถาวรวัตถุครับเป็นกุฏิสงฆ์นะครับเป็นมหาบุญ ช่วยๆกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ